สวัสดีครับกรงลวดนกเขาใหญ่ลพบุรีครับผม วันนี้ก็จะมาส่งงานครับ กรง ขอบหวายครับผม ขอบหวายซี่ไม้ไผ่พื้นประดู่ครับผม นี่ฮะ วันนี้ จะจัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จัดส่งวันอาทิตย์ ไปรษณีย์เปิดครึ่งวันครับ ก็เลื่อนนัดเข้ามา 2-3 วันแล้วครับผม ตอนแรกจะจัดส่งวันศุกร์ครับผม แต่ เสร็จไม่ทันครับ5ใบ จะส่งพร้อมกัน5ใบ นี่ก็จะมารีวิวงานนะครับงาน5ใบนี้มีเจ้าของทั้งหมดครับผม นี่ฮะ ใบนี้ ส่งลูกค้าจังหวัด ไม่แน่ใจนะครับ จังหวัดไม่แน่ใจนี่งานประมาณนี้ครับผม ประดู่ครับผมเป็นพื้นไม้ประดู่ครับ ประดู่ครับผม นี่ก็ประดู่ครับ นี่ฮะตะขอทองเหลืองครับผม เป็นตะขอทองเหลืองครับนี่ฮะ ตัวนี้งานอยู่ใบละ900ครับผม เนี่ยหวายจะใบละ900ทั้งหมดครับผม สนใจสั่งได้ครับหวายใบละ900สนใจก็ แอดไลน์มาครับผม ที่เบอร์0950141549ครับ แอดมาสั่งจองกันได้ครับผมงานหวายแท้ ช่วงนี้ลูกค้าสั่งแต่หวายครับผม เนี่ย นี่ครับ ตัวนี้เป็น ซี่ย้อมครับผมซี่ไม้ไผ่ย้อมสีครับ นี่ฮะ งานประมาณนี้ครับผม เนี่ย นี่ก็จะจัดส่งให้พรุ่งนี้ครับผม นี่ก็จะเป็นของลูกค้าอ่างทองครับผม อ่างทอง2ใบครับ2ใบนี้ครับ เป็นงานทรงเดียวกันทั้งหมดนะครับผมแต่แค่ว่า เอาซี่ย้อมหรือไม่ย้อมก็สั่งได้ว่าจะเอาย้อมหรือไม่ย้อม เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของลูกค้าอ่างทองครับ2ใบนี้ อันนี้ของลูกค้าปทุมธานีครับ เนี่ย เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ นะฮะเหมือนกันหมดทุกอย่างครับ เนี่ยก็จะมารีวิวให้ชมกันผม สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ คงต้องสั่งจองนะครับ เพราะว่าผมรับมามันจะเป็นโครงมาแค่นี้ครับ มันจะเป็นโครงมาอย่างนี้ครับ มันจะไม่มีหัวนี่ครับ จะไม่มีหัวไม่มีอะไรไม่มีพื้น ไม่มีประตูครับผมผมมาทำประตู ทำพื้นทุกอย่างเองแล้วก็ทำตรงนี้ทุกอย่างเอง อันนี้ทำเองครับ เพราะว่าผมสั่งมาแค่ซี่กับขอบนี้ครับ เนี่ยให้ตาแกขึ้นโครงมาเลยครับแล้วผมมา ประกบหัวประกบตูดเองครับแล้วก็ใส่คอนใส่อะไรเองครับใส่ประตูเองครับ ถ้าสั่งมาผมก็จะไปสั่งตาแกทำครับ สนใจก็โทรมาครับผม0950141549ครับ ครับก็สวัสดีครับ